โจ้มองเห็นแล้วนะคะว่าน่าจะเป็นประกันที่อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ลองมาฟังรายละเอียดดูนะคะ ว่าประกันตัวนี้มันดีอย่างไรถึงแบบว่าอยากจะเชียร์ให้ทุกคนนะคะ ได้เอาไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นประกันสุขภาพสำหรับเด็ก ซึ่งจริงๆแล้วมันคือประกันอุบัติเหตุ PA นั่นเองค่ะที่ผู้ปกครองนะคะเป็นฝ่ายเอาประกันตัวนี้ และประกันตัวนี้เป็นประกันที่สำหรับอุบัติเหตุที่ผู้ปกครองต้องเสียชีวิตเท่านั้นนะคะ ถึงจะคุ้มครอง งงไหมคะ ไม่งงนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครมาย้อนหลังนะคะ ก็อยากจะฝากให้ติดตามช่องโจ้ไว้นะคะ เพราะว่าโจ้เป็น ตัวแทนนะคะ ประกันวินาศภัยนะคะ ซึ่งสามารถจะขายประกันเกี่ยวกับประกันทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้นประกันชีวิตนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมีบัตรประกันชีวิตค่ะ แต่ตอนนี้อยากจะมามุ่งที่ประกันวินาศภัย มันครอบคลุมมันเยอะกว่า น่าจะแบบดูแล เพื่อนๆญาติพี่น้องได้ดีกว่าประกันชีวิต เพราะประกันชีวิตนี่คือน่าจะแบบใช้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเลยนะคะ โอเค เรามาดูประกันตัวนี้นะคะ ชื่อประกันFin for Kids ค่ะทุกคน Fin for Kids นะคะ ตัวนี้นะคะ Fin for Kids นะคะ เป็นประกันสำหรับคุ้มครอง 6 โรคฮิตนะคะ ทุกคนนี่มันน่าสนใจแบบนี้เองนะคะ คือเป็นประกันที่ผู้ปกครอง ซึ่งผู้ปกครองหมายถึง พ่อแม่ หรือจะเป็น คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนะคะ แต่ อายุ ห้ามเกิน 60 ปี อายุเริ่มต้นที่ 20 ถึง 60 ปี ถึงจะมีสิทธิ์ซื้อประกันตัวนี้ได้ อ้าว ประกันตัวนี้มันคุ้มครอง คนอายุไม่เยอะนี่นา ใช่แล้วค่ะ คือตรงนี้นะคะ ทางบริษัท MSIG นะคะ เป็นเจ้าของโปรเจกต์ประกันตัวนี้นะคะ ซึ่งออกแบบประกันตัวนี้มาจะว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ มีอาชีพที่ไม่ได้แบบสุ่มเสี่ยงเกินไป เพราะว่าประกันอุบัติเหตุเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า ประกันอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ จะมีการกำหนดอาชีพในการซื้อประกัน เพราะว่าอาชีพเสี่ยงเนี่ย ประกันทุกบริษัทอะค่ะเขาจะไม่รับ นะถ้าคุณน่าจะแต่ถ้าเกิดเขารับก็คือเบี้ยมันสูงมันแพงขึ้นมาก ซึ่งเบี้ยตัวนี้นะคะ มันเริ่มต้นที่ 6,010 บาท นี่ทุกคนแต่ทุกคนต้องดูรายละเอียดก่อนนะคะว่า มันเริ่มต้นนะคะไม่ใช่ ทั้งหมดทั้งแผนนะคะซึ่งประกันตัวนี้มีทั้งหมด3แผนเดี๋ยวโจ้จะมาแจ้งรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ลองพิจารณาดูนะคะว่าสนใจที่แบบว่าจะอาจจะเป็นการซื้อให้บุตรหลาน หรือจะแบบบอกต่อคนข้างบ้านที่เขาพออยากจะกำลังมองหาประกันสำหรับเด็กก็ได้นะคะเพราะว่าประกันตัวนี้มันไม่ใช่ประกันชีวิตนะคะทุกคนมันซื้อปีต่อปีถ้าเกิดคุณ ไม่พอใจคุณก็ปีหน้าก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะไม่ต้องเสียเงินแต่ถ้าเกิดมันเรียกอะไรอะคุ้มกับการที่ต้องเสียเงินไปซึ่งมันเป็นเงินแค่หลักพันเองนะคะอาจควรมาเริ่มมาดูกันนะคะ ประกันตัวนี้ผู้ปกครองเป็นผู้ซื้อ แต่พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะคุ้มครองผู้ปกครองแค่การเสียชีวิตเท่านั้นนะคะผู้ปกครองไม่สามารถที่จะเคลมในเรื่องของ โรค6โรคที่โจ้จะพูดต่อไปนี้6โรคที่มีอยู่ในประกันพวกนี้ค่ะเขาให้สำหรับ สุขภาพของเด็กถ้าลูกหลานคนไหนนะคะที่ป่วยเป็นโรค6โรคนี้สามารถเคลมได้6โรคนั้นมีอะไรบ้างนะคะก็คือมี1ไข้หวัดใหญ่ จะต้องเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาทั่วๆไปแบบนี้นะคะเบิกไม่ได้นะคะ2ไข้เลือดออกซึ่งหน้าฝนนะคะอาจจะมียุงเยอะนะคะเด็กไปตรวจแล้วก็เป็นไข้เลือดออกถ้าเกิดคุณมีประกันตัวนี้นะคะลูกหลานของคุณนะคะที่คุณจะเอาประกันนะคะสามารถเคลมได้นะคะไข้เลือดออก3โรค RSV ค่ะเป็นโรคไวรัสนะคะที่แบบว่า น้องๆเป็นแล้วอ่ะ เคยมีข่าวว่าเสียชีวิตนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายอ่ะค่อนข้างที่จะสูงด้วยนิดนึงนะคะต่อไปโรคที่4โรคมือเท้าปาก นะคะก็ไปโรงเรียนนะคะอาจจะแบบว่าดูแลสุขภาพยังเด็กอยู่นะคะก็หยิบนู่นหยิบนี่เชื้อโรคมันก็จะเข้านะคะก็เป็นโรคมือเท้าปากก็คือมีจุดตุ่มๆนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงทุกคนลองไปดูอาการของโรคนะคะถ้าเกิดเป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ ต่อไปโรคที่5เป็นโรคอาหารเป็นพิษนะคะโรคลำไส้อักเสบเฉียบพลันซึ่งเด็กๆก็จะทานอาหารภูมิคุ้มกันน้อยอาจจะมีการเป็นโรคนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็เคลมได้ค่ะถ้าเกิดคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่มีประกันตัวนี้ ต่อไปโรคสุกใส นี่โรคนี้ก็คือแบบว่าก็อยู่ในช่วงวัยเหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดูว่าวิธีการซื้อประกันนี้ซื้ออย่างไรนะคะการซื้อประกันนะคะของบริษัท MSIG นะคะสามารถทักโจ้มาได้นะคะเราจะซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะคะให้คุณนะคะกรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันทุกอย่างทุกสิ่งนะคะอยู่ในแอปพลิเคชันนะคะก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกหมดเลยนะคะซื้อไม่ยากค่ะผู้ปกครองเพียงแค่ ใช้บัตรประชาชนนะคะแค่นั้นเองนะคะในการซื้อแล้วก็ถ้าเกิดของลูกนะคะก็คือจะมีใบสูจิบัตรของเด็กนะคะถ้าเกิดเด็กแรกเกิดนะคะเพราะว่าประกันตัวนี้รับเด็กอายุตั้งแต่3เดือนนะคะไม่เกิน20ปีเด็กตัวเล็กนะคะ3เดือนกว่ายังไม่ถึง7ขวบก็ยังจะไม่มีบัตรประชาชนเราก็จะใช้สูจิบัตรนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายซื้อเนี่ยค่ะเราใช้ทะเบียนบ้านนะคะเพราะว่าทะเบียนบ้านมันจะมีชื่อคุณพ่อคุณแม่ของเด็กนะคะและชื่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันก็จะมีชื่อของปู่กับย่าก็สามารถที่จะสืบได้นะคะว่าเป็นลูกของปู่กับย่าแล้วก็น้องคนนี้เป็นหลานนะคะหลานผู้ปกครองที่ดูแลบุตรหลานอยู่นะคะถ้าเกิดแบบว่าเด็กอยู่กับคุณปู่คุณย่าที่ต่างจังหวัดแต่พ่อคุณแม่ทำงานที่อีกจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแบบคุณปู่คุณย่าเป็นคนดูแลก็สามารถซื้อประกันให้หลานได้เลยนะคะซึ่งเราก็จะได้เป็นประกันอุบัติเหตุถ้ามีการเสียชีวิตทีนี้มีคำถามนะคะมีเคสหนึ่งเคยถามมาว่าแล้วถ้าเกิดปู่กับย่าเสียชีวิตก่อนนะคะถ้าเสียชีวิตก่อนก็คือปู่กับย่าจะได้ทุนประกันที่อยู่ในแบบแผนประกันและประกันตัวนี้ก็สิ้นสุดการคุ้มครองเด็กก็ไม่สามารถที่จะเคลมได้ถ้าเกิดมีการเจ็บป่วยนะคะมันเป็นแบบนี้โอเคเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าตารางความคุ้มครองมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวขอจัดโทรศัพท์นิดนึงนะคะรู้สึกว่ามันสูงโอเคได้เลยค่ะเรามาดูตารางคุ้มครองนะคะเป็นประกันที่บริษัทนี้เป็นครั้งแรกที่เขามีประกันสุขภาพนะคะโรงพยาบาลคู่สัญญาเราก็จะมีเยอะมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามว่าแล้วถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลที่ไม่ใช่คู่สัญญาสามารถเคลมได้ไหมสามารถเคลมได้แต่ว่าคุณต้องสำรองจ่ายไปล่วงหน้าก่อนเก็บใบเสร็จไว้และใบรับรองแพทย์ไว้นะคะแล้วคุณก็มาเคลมที่บริษัทได้เลยนะคะแต่จุ๊อยากจะแนะนำให้ไปเข้าโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญาจะดีกว่าเพราะว่าเราจะได้แบบแฟกเคลมไปได้เลยนะคะไม่ต้องสำรองจ่ายโอเคนะคะเรามาดูแบบแผนดูซิว่ามีกี่แผนนะคะประกันตัวนี้มีทั้งหมด3แผนด้วยกันนะคะแผน1แผน2แผน3 3แผนนี้นะคะทุนประกันนะคะเท่ากันหมดเลยคือ 500,000 บาทอายุผู้เอาประกันเราจะมี2แบบด้วยกันผู้เอาประกันคนที่1คือผู้ปกครองคือผู้ปกครองจะต้องเป็นคนซื้อประกันตัวนี้และผู้เอาประกันที่2ก็คือบุตรหลานนะคะลูกหรือว่าหลานนะคะสามารถคุ้มครองทั้งหมด6โรคที่โจ้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยมาดูกรณีที่ผู้ปกครองนะคะเสียชีวิตเอาไปเลยค่ะ 500,000 บาทเท่ากันหมดเลยและผู้ปกครองต้องเสียชีวิตเท่านั้นนะคะเพราะว่าประกันตัวนี้เจตจำนงนะคะของบริษัท MSIG เขาต้องการจะให้เป็นประกันสำหรับคุ้มครองสุขภาพเด็ก คุ้มครองสุขภาพเด็ก6โรคที่เด็กเป็นมากกันอ้าวแล้วทำไมไม่คุ้มครองทุกโรคถ้าทุกโรคมันก็ราคาเบี้ยมันจะสูงเราก็เลยคิดว่าราคาเบี้ยประมาณนี้น่าจะแบบจับต้องได้น่าจะเพราะมีกำลังนะคะและถ้าข่าวดีนะคะ MSG สามารถผ่อน ได้4งวด สามารถผ่อนได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะคะผ่อนเงินสดได้4งวดนะคะ แต่ทีนี้สำคัญก็คือว่าแล้วถ้าเกิดเด็กเกิดอุบัติเหตุนะคะประกันจะจ่ายให้ ครั้งละ 20,000 ต่อครั้งต่อเหตุการณ์ 20,000 และถ้าเป็นแผน 2 30,000 ถ้าเป็นแผน 3 ก็คือ 50,000 20,000 30,000 และ 50,000 นะคะถ้าเกิดเด็กเกิดอุบัติเหตุนะคะ ค่ารักษาพยาบาล ทีนี้มาดู ผลประโยชน์สำหรับผู้ป่วยในก็คือ IPD นะคะถ้าเกิดเด็กมีการเข้ารักษาตัวนะคะจะจ่ายตามจริงนะคะไม่เกินจำนวนเงินประกันซึ่ง3แผนจะมีวงเงินที่ไม่เท่ากัน ต่อครั้งต่อโรคถ้าเกิดน้องนะคะป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่เข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะแผน1นี่คือจะจ่ายประมาณ 50,000 บาท ต่อครั้งต่อโรค แผน2 75,000 บาทแผน3 100,000 บาท แต่ถ้าเกิดน้องป่วยครั้งแรกและ ครั้งแรกจ่ายไปประมาณ 25,000 กลับมาบ้านวงเงินเหลือเท่าไหร่คะวงเงินก็คือเหลือ 25,000 สำหรับแผน1เพราะว่าแผน1เราให้ที่วงเงิน 50,000 25,000 เหลืออีก 25,000 ถ้าเกิดน้องเขาเป็นโรคอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นโรคอีกครั้งหนึ่งแล้วยังไม่เกิน90วันนะคะ คุณยังเอาวงเงินที่เหลือมาใช้คือ 25,000 แต่ถ้าเกิดน้องเกิน90วันแล้วนะคะแล้วเป็นโรคเข้าไปรักษาพยาบาลคุณก็ได้วงเงินใหม่ก็คือ 50,000 บาท โอเคนะคะถ้าเกิดใครอยากจะทราบรายละเอียดลึกๆอีกทีนึงก็ทักแชทโจ้มานะคะมาคุยรายละเอียดกันนอกรอบนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันให้คุณแบบว่าเข้าใจด้วยนิดนึงนะคะถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะสามารถคอมเมนต์คำถามทิ้งไว้เดี๋ยวโจ้เข้ามาตอบให้นะคะ ต่อไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดเป็นค่าห้องล่ะค่าห้องเนี่ยทั้ง3แผนเท่ากันหมดเลยคือ 3,000 บาทแผน1 3,000 แผน2 3,000 แผน3 3,000 เท่ากันหมดเลยนะคะแล้วถ้าเป็นน้องอ่ะจะต้อง เข้าห้อง ICU เนี่ยก็เท่ากันทั้ง3แผนคือ 6,000 6,000 แผน1แผน2แผน3เท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นในเรื่องของ OPD ถ้าเกิดมาตรวจแล้วหมอแบบ ให้ยากลับบ้านเลยนะคะ ก็เป็นครั้งละ 1,000 บาทเท่ากันทั้ง ก็ไม่เท่ากันค่ะ แผน 1 1,000 แผน 2,500 แผน 3 2,000 บาทนะคะ OPD สามารถเบิกได้เลยนะคะ ลืมบอกไป คุณผู้ปกครองนอกจากคุณจะได้ ทุนประกัน 500,000 บาทเท่ากันหมดแล้วนะคะ คุณจะได้ค่าปลงศพแล้วก็ค่าจัดงานศพ อันนี้ไม่ได้แช่งนะ เพียงแค่บอกรายละเอียดให้ฟังนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองค่ะ มีสิทธิ์ใช้ประกันตัวนี้แค่เสียชีวิตเท่านั้น เป็นประกันอุบัติเหตุสำหรับผู้ปกครองที่เสียชีวิต เพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยค่ะ ประกันตัวนี้เขาทำมาเพื่อที่จะให้คุ้มครอง 6 โรคของเด็ก บุตรหลานของท่านโดยเฉพาะเป็นส่วนใหญ่ แต่ทำไมถึงผู้ปกครองเบิกไม่ได้ ก็คือผู้ปกครอง มีสิทธิ์ ซื้อ เอา ค่าเสียชีวิตของเราเท่านั้นนะคะ มันอาจจะแบบว่าข้อเสียนิดนึงค่ะ ก็จริงๆแล้ว ก็ซื้อประกันอุบัติเหตุ ของบริษัทอื่น ไปคู่ก็ได้ เพราะว่าประกันอุบัติเหตุมันปีต่อปีเราไม่ได้เสียแบบระยะยาวหลายปีเหมือนประกันชีวิตนะเนาะ ก็คืออันนี้ เนื้อหามันจะเป็นในเรื่องของสุขภาพสำหรับเด็กเลย คือมันดีสำหรับเด็กอะ เพราะว่าเด็กอะค่ะป่วยเยอะนะคะ โอเค มาถึงในส่วนของโรคทั้ง 6 โรคที่โจ้พูดไป ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก RSV มือเท้าปาก อะไรอีกนะ ค่า โรคอาหารเป็นพิษ ลำไส้อักเสบเฉียบพลัน และสุดท้ายคือสุกใส โรคทั้งหมดเนี่ยค่ะ อายุช่วงเด็กอะค่ะ จะคุ้มครองไม่เท่ากัน ถ้าน้องอะค่ะ หรือว่าลูกหลานในบ้านของคุณนะคะ อายุ 3 เดือนจนถึง ไม่เกิน 1 ปีเนี่ยค่ะ เขาจะคุ้มครองแค่ 3 โรค ซึ่ง 3 โรคมันเป็นโรคที่แบบเด็กมักจะป่วยอะนะ มาดูกันว่ามีโรคอะไรบ้าง 3 โรคที่คุ้มครองเด็ก 3 เดือนไม่เกิน 1 ปีก็คือมีโรค 3 โรคแรกเลยค่ะ โรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้เลือดออก และโรค RSV แต่ถ้าเกิดเด็กอายุตั้งแต่ 1 ขวบไปจนถึง 20 ปี เราคุ้มครองทั้งหมด 6 โรคเลย 1 ขวบขึ้นไปไม่เกิน 20 ปี ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ ทั้ง 6 โรคเนี่ยมักจะเกิดกับเด็ก 1 ขวบถึง 5 ขวบเนาะ ประมาณนี้ น่าจะแบบว่าโจก็ว่ามันน่าจะคุ้มอะกับที่แบบผู้ปกครองจ่ายนะคะ ซึ่งเบี้ยเริ่มต้นนะคะ แผน 1 แผน 2 แผน 3 เบี้ยไม่เท่ากัน และ แผนแต่ละแผนเนี่ยเราจะกำหนดอายุเด็กนิดนึงบริษัท MSIG กำหนดอายุเด็กนิดนึงนะคะทุกคน ขอดูเนื้อหานะคะเพราะว่าเป็นการไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็โจ้ก็เพิ่งได้แผนประกันนี้มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะก็เลยอยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนะคะเพราะว่าเผื่อแบบใครกำลังมองหาประกันสุขภาพเด็กอยู่นะคะลองพิจารณาดูประกันตัวนี้นะคะมันน่าสนใจนะทุกคน ผู้ประกันที่อายุ3เดือนจนถึง1ปีอะค่ะก็คือน้อยกว่า1ปีนะคะถ้าเกิด1ปีขึ้นไปจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเบี้ยประกันแผนแรกเนี่ยค่ะเริ่มต้นที่ 18,500 บาท ผู้ปกครองจ่ายเบี้ยปีละ 18,500 บาทสามารถคุ้มครองลูกหลานได้ ทั้งหมด3โรค สำหรับแผน1เพราะว่าเด็กอายุไม่เกิน1ปี แผน2 24,700 แผน3 29,500 บาทนะคะ มาดูอายุ1ปีถึง5ปีนี่ เด็กอายุ1ปีถึง5ปีสามารถคุ้มครองได้ทั้งหมด6โรคฮิตนะคะแผน1เนี่ยเบี้ยเริ่มต้นที่ 13,350 บาท 13,350 บาทสำหรับ1ปีนะคะก็จะว่ามันถูกอ่ะ เพราะถ้าเกิดใครที่ไปซื้อประกันสุขภาพของบริษัทที่ตอนนี้อะค่ะมีทั่วๆไปอยู่แล้วอะค่ะ จะว่าเบี้ยมันก็ 40,000 50,000 อะที่ดูมานะคะเพราะว่าเด็กมันเป็นโรคหลายโรคเนาะแต่อันนี้อาจจะแบบทุกคนอาจจะมองว่ามันโรคคุ้มครองน้อยไปแต่มันก็เป็นโรคที่แบบเด็กค่อนข้างที่จะเป็นกันบ่อยๆอะนะคะมันก็คุ้มค่านะคะ 13,000 นะคะหมื่นต้นๆเองนะคะถ้าเป็นแผน2นี่คือ 17,850 แผน3นี่คือ 21,750 นะคะเรื่องของวงเงินแผนนะคะถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้ก็เดี๋ยว มาดู อีกทีหนึ่งถ้าเกิดทักมาเดี๋ยวโจ้ส่งรายละเอียดเป็นไฟล์แนบไปให้นะคะมาดูอายุช่วงสุดท้ายอายุช่วงนี้คือผู้ประกันนะคะอายุ6ขวบจนถึง20 ปีนะคะ ถูกมากทุกคน ถ้าเกิดอายุ6ขวบขึ้นไปนะคะไม่ค่อยป่วยแล้วน้องเริ่มมีภูมิคุ้มกันแล้วแต่มันก็ยังมีบางคนนะคะที่แบบว่า ป่วยจ้างขยันป่วยจ้างทำให้พ่อแม่จะต้องแบบว่าควักเงินในกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะเชื่อว่าถ้าเกิดซื้อแผนนี้ไว้มันก็ save เงินในกระเป๋าคุณพ่อคุณแม่ไปได้เพราะว่าอายุ6ถึง20ปีเนี่ยจะเสียเบี้ยแค่ปีละ 6,010 บาท สำหรับแผน1นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแผน2เนี่ย 8,050 บาทถ้าเป็นแผน3เนี่ยค่ะ 13,350 บาทนะคะไม่ใช่ 3,000 10,350 บาทเบี้ยถูกมากทุกคน ปีละนะคะปีละซึ่งจะว่าถ้าเกิดใครซื้อแผน3เนี่ยจะว่ามันคุ้มครองแบบว่าสูงนะคะเพราะว่าค่าห้องเราก็ได้ตั้ง อ๋อค่าห้องเท่ากันคือ 3,500 3,000 ถ้วนนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นค่าอุบัติเหตุอ่ะก็คือ 50,000 นะคะใครที่แบบว่าเด็กก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะคือแบบซนๆนะคะเจ้าว่าแผน3มันก็ 50,000 แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นหรอกนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะ เคลมได้30ครั้งต่อปีปีหนึ่งเนี่ยสามารถเคลมได้ถึง30ครั้งเลยนะคะ แล้วก็ต้องดูโรคด้วยนะคะถ้าเกิดเด็กคนนี้โหยเป็นหลายโรคเหลือเกินถ้าโรคนี้อยู่ใน90วันนะคะก็ใช้วงเงินนั้นจนหมดถ้าเกิดเกินวงเงินก็คือคุณต้องจ่ายส่วนต่าง แต่ถ้าเกิดเกิน90วันแล้ว1ปี90วันคือ3เดือนใช่ไหมคะ1ปีมี12เดือนก็ทั้งหมด4 3เดือนครั้งอ่ะ ถ้าเกิดน้องเป็นทั้งปีอ่ะโหคุณก็ใช้ได้อีกอ่ะ1โรค1โรคนะคะต่อ1ครั้งและถ้าเกิด1ครั้งอยู่ในช่วง90วันก็ใช้วงเงินที่มีทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเกิน90วันคุณสามารถได้วงเงินใหม่ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โอเคนะคะหวังว่ามันน่าจะครอบคลุมนะคะรายละเอียดแต่ถ้าเกิดมีอันไหนที่ทุกคนสงสัยนะคะทักแชทโจมาได้นะคะเดี๋ยวโจจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะก็วันนี้เป็นไลฟ์แรกนะคะที่มาที่เพจที่โจตั้งไว้สำหรับประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุประกันรถยนต์ประกันการเดินทางประกันสัตว์เลี้ยงนะคะจะอยู่ในช่องนี้หมดเลย ถ้าอย่างไรแล้วนะคะฝากกดติดตามเพจโจ้ด้วยนะคะโจ้จะคอยเอาข้อมูลความรู้ข่าวอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของตัวประกันนะคะเอามาให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะโอเคค่ะประกันตัวนี้นะคะฝากไว้ไป ลองพิจารณาดูรายละเอียดด้วยนิดนึงนะคะและที่สำคัญนะคะฝากช่องพี่โจ้อินชัวร์ให้ทุกคนนะคะกดติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดไปที่ TikTok ก็จะชื่อพี่โจ้อินชัวร์แบบนี้แล้วค่ะใน TikTok ก็จะ มีคลิปนะคะให้ความรู้เรื่องประกันเยอะแยะมากมายให้ทุกคนได้ลอง ไปดูกันเล่นๆเลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้าย้อนหลังแล้วก็เข้ามาทักทาย กันค่ะ